สวัสดีค่ะ นิยมชมชอบนะคะ วันนี้นะคะโดนัทก็กลับถึงบ้านแล้วเนาะที่บ้านนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจกันนะคะ ก็คือว่าวันนี้ตอนเช้านะคะ ก็จะใส่บาตรก่อนเนาะตอนนี้นะคะ มาซื้อของก่อนนะคะ3คน อันนี้แม่ อันนี้แม่
จ้า
นะคะ น้องสาวเป็นคนถ่ายให้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันเนาะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มาวัดแล้วนะคะ อันนี้แม่นะคะ อันนี้น้องสาวนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็ได้มาวัด อันนี้ชื่อวัดอะไรนะแม่
วัดสว่างอารมณ์
อันนี้นะคะ มาวัดสว่างอารมณ์นะคะ ตอนนี้ก็กำลังมาทำบุญนะคะ
มีประวัติเป็นมา
ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังมาไหว้พระนะคะ
เป็นมาเนาะ อาค่ากองนะ อยู่กับพระอาจารย์บ้าน
ใหญ่ๆนั่นน่ะ
อายุแปดปลายไปก่อนเนาะถ้าใครอยากจะเข้าร่วมบุญ เข้ากองทุน วิทย์พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ตอนนี้นะคะเราก็มาถวายน้ำมันตะเกียงแล้วกันนะคะ
ชีวิตจะรุ่งเรืองจะได้บูชาหลวงพ่อนะ แล้ววันนี้
ขอให้ทุกคนนะคะ
แล้วก็ปีนี้
มีชีวิตรุ่งเรืองนะคะ เอาน้ำมันที่เติมตะเกียง
แจกเฉพาะ
ค่ะนะคะ ที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ เขาก็จะมีวิธีการบอกนะคะ การปิดทองพระตำแหน่งต่างๆนะคะ ก็คือจะมีทางที่1นะคะ ปิดทองบริเวณเศียรพระหรือศีรษะนะคะ ก็จะให้สติปัญญาแหลมคมนะคะ ปิดทองบริเวณพระพักตร์ก็ใบหน้านะคะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตก้าวหน้าเนาะปิดทองบริเวณพระอุระหน้าอกนะคะ ส่งผลให้เกิดความสง่างามมีสง่าราศีเนาะเชื่อว่าผู้คนที่ชื่นชอบจะเป็นที่รักใคร่ของทุกๆคนนะคะ ปิดทองบริเวณพระอุทรหรือท้องนะคะ จะส่งผลให้ร่ำรวยนะ มีกินมีใช้ตลอด หรือว่าเป็นจากการปิดทองบริเวณพระนาภีคือสะดือนะคะ ก็จะมีความเชื่อว่าผู้นั้นจะไม่เจอกับความอดอยากนะคะ ถ้าปิดทองบริเวณพระหัตถ์หรือมือนะคะ เป็นการเสริมบารมีจะเป็นที่น่ายกย่องผู้คนเคารพยำเกรงค่ะ หรือว่าถ้าปิดทองบริเวณพระบาทนะคะ หรือว่าเท้านะคะ จะส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมั่นคงสมบูรณ์ด้วยที่พักอาศัยและยานพาหนะนะคะ ก็นะคะถ้ายังไงนะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถมาทำบุญได้นะคะ ที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นการท่องเที่ยวนะคะ ของเทศบาลเมืองสวรรคโลกนะคะ ก็เป็นแผนที่การท่องเที่ยวของเมืองสวรรคโลกนะคะ
ไม่ขายหรอกโชคดีโชคดีร่ำรวย
นะคะเขาก็จะบอกเนาะว่าเราอยู่จุดไหนสามารถไปเที่ยวที่ไหนได้ตอนนี้นะคะ เราก็มาเจอกับอาหมีนะคะ น้องของพ่อเนาะอานะคะ จะขายขนมครกนะคะ อยู่ตรงบริเวณแม่น้ำนะคะ ข้างๆวัดสว่างอารมณ์นะคะ ใคร ว่างนะคะ ก็สามารถมาอุดหนุนได้นะคะ ขนมครกอร่อยๆ
อ๋อเอาโยมไปใส่ตู้เลยนะใส่ตู้เลย
นะคะ อันนั้นเป็นเจ๊แขกแหกปาก อันนี้เป็นอาหมีแหกปากจ้า คู่แข่งค่ะ คู่แข่งระดับโลก
สาธุสาธุ
<laughs>
อ๋อท่าน
ขายทุกวัน
อ๋อรองปลัดใช่ไหม
สามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นขนมครกเนาะเดี๋ยวโดนัทจะชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหนเนาะ
นะเป็นกองทุน ของวัดสว่างนะ
โอ้ อ๋อ
อ้าวพี่ประมวล
รสชาติหวานมันอร่อยมากเลยค่ะอันนี้ก็ถือเป็นขนมครก
มาไกล
ของอาโดนัทเองเนาะแล้วก็
มากับประเคนตรงนี้เลย
อยากให้คนมาชิมเหมือนที่โดนัทชิมนะคะ
พี่เดชถ่ายภาพไว้หน่อยที่เนี่ย
รสชาติดีถ้าเกิดว่าใครที่ชอบขนมครกโบราณนะคะแนะนำนะคะอร่อยมาก
เลขาถ่ายภาพไว้หน่อยที่
อากาศก็ดีดี
โอ้นิยมพี่มวล
ตอนนี้นะคะ
ฟังรายการทุกวัน
หนาวๆแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่า
ฟังทุกวันถ่ายภาพหน่อย
ได้กินขนมครกแบบนี้ค่ะ ถือว่าเด็ด
จะได้เอาไปลงใน
อันนี้เป็นบริเวณแม่น้ำยมนะคะ โดนัทเกิดที่นี่เนาะก็อยู่มานานนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะก็พอมีบ้างนะคะแต่ก็ยังเป็นแม่น้ำสายหลักของอำเภอสวรรคโลกเหมือนเดิมนิยมชมชอบค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะพาไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะถึงอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะเราก็จะถึงศาลพระแม่ย่านะคะซึ่งเป็นแม่ของพ่อขุนรามคำแหงนะคะเราจะไปไหว้ขอพรกันเนาะถ้ายังไงก็ไปติดตามกันเลยค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงศาลแม่ย่าแล้วนะคะตอนนี้นะคะโดนัทนะคะก็ได้ซื้อชุดถวายนะคะ
ลุกขึ้นก็ได้นะแต่ถ้าลูกเอื้อมถึง
อันมีนะคะ
เข้าใจค่ะอยู่เฉย
เออโอเค
อันมีนะคะมี
ๆผ้าสบายค่ะ
ผ้าสบายแล้วก็ผ้าห่มนะคะ
เอาแปะแปะเท้านี่
เราจะห่มให้แม่ย่ากันเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องสาวกับแม่แล้วก็หลานเป็นคนห่มนะคะ
เออ
ขอพรด้วยกันนะคะปีใหม่แล้วก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะใครอยากได้อะไรก็อธิษฐานเอานะคะ ตอนนี้น้องสาวกำลังห่มผ้าอยู่นะคะห่มผ้าให้แม่ย่าเนาะ
ไม่หลุดลูกวิ่ง
ห่มผ้าให้แม่ย่านะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ นี้นะคะก็กำลังเดินเข้าไปด้านในนะคะ นะคะอันนี้องค์จริงนะคะของแม่ย่านะคะ อยู่ทางด้านในนะคะ
ต่อไปก็ได้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ
ตอนนี้นะคะก็ออกมาซื้อปลานะคะที่จะปล่อยนะคะ
ลูกเอาตัวไหน เอาตัวเล็กเออเนี่ยมันมืออย่าจับ
ปีใหม่ต้องปล่อยปลาเนาะเป็นสิริมงคลนะคะ
ปลาละปลาถุงเท่าไหร่ลูก
จ้าปลาข้างล่าง50ค่ะพี่ ถ้ารวมสี่อย่างนี้100จ้ะ
เอา4อย่างค่ะ
สี่อย่างนะพี่
เดี๋ยวเราซื้อ4อย่างนะคะ ซื้อกับน้องแม่ค้า
แล้วก็เต่าตัวหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเต่าเท่าไหร่คะเนี่ย
เต่า60
อ้าวมีแต่คนจ่ายตังค์
เออ เออนั่นของเขาปล่อยให้เขาถือ เดี๋ยวเราไปปล่อยเออเก่งมาก
นะคะเป็นเต่ากับปลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลาตรงฝั่งตรงข้ามค่ะ ตามกันไปเลยค่ะโอเค
ไป อาจูมือลูก
อันนี้นะคะกำลังเดินขึ้นบันไดไปนะคะเพื่อที่จะไปปล่อยปลานะคะจะเอ๋ยโบกมือหน่อยลูก โอ้ไม่โบกเลยหัวเราะอย่างเดียวลูกสาว
ค่อยๆเบาลงลูกค่อยๆ
นะคะเราจะถึงบริเวณที่ปล่อยปลาแล้วนะคะ
เอาไปเปล่า
อันนี้เป็นแม่น้ำยมนะคะ
เดี๋ยวแม่จับกล้องให้เอาไหม ลูกจะได้ปล่อยหรือว่าปล่อยไอ้มือนึงจับไอ้มือนึงถ่าย
อีกมือนึงจับมือนึงถ่ายก็ได้ ไม่ต้องลงลูกเขาไม่ได้ให้ลง ไม่ได้เดี๋ยวตายนะ
<laughs> อ่ะใจเย็นไม่เป็นหยังใจเย็นลูกเออเออ
โอเค ตรงนั้นแหละ
เออเอาเออนั่งให้มันดีๆเออเอาไปลูกไปนั่งนั่ง
เอานะคะ
หนูไปใกล้ๆเอามือแตะหลานก็ใช้ได้นะเผื่อปลามันวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวป้าจะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอป้าด้วยโอ้รอป้าด้วย โอเคแป๊บนึง
มันจะออกมา
ไม่ออกหรอก
อ่ะ นี่หนูแค่ตะแคงถุงนะคะลูก
อันนี้จะเป็นการ ปล่อยเต่านะคะ
ตะแคงลงข้างๆค่อยๆลงเอาค่อยๆลง
จะเอ๋ยเป็นคนปล่อยเนาะ
อ่ะปล่อยลงไปสิลูก ค่อยๆปล่อยเข้าไปเออปล่อยเข้าไหลไปลูกเอองั้นแหละค่ะ
อะไรไหลไหล โอ้น่า
ไปเลย
น้องลง
รัก
ลูก
น้ำแล้วน้องลงน้ำแล้ว
ไปนะลูกนะไปนะไป
เอาถุงออกเอาถุงออก
เออ
ไว้ไปแล้ว
เอาถุง
เอออ่ะ
น้องไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการปล่อยปลานะคะ5อย่างนะคะ มีปลาอะไรบ้างคะ มีปลาหลาพูดเลย
มีปลา ปลาไหลปลากดหอย
ไหล กด ไหม
ปลา
ปลา
หมอ
ค่ะชีวิตจะได้ไม่ป่วยเนาะทำอะไรก็รื่น
อ่า
ใส่ให้
ไหลนะคะ แล้วก็มีปลาดุกด้วยนะคะที่สำคัญ 5อย่าง
ปลาดุกด้วย
เอาละค่ะ ปล่อยแล้วค่ะ
ไปแล้วนะ
ไปเป็นเจ้าวางในวางนะชีวิตใหม่ให้ชีวิตนะ
ถูกว่าดีๆนะ ชีวิตดี
ไปลูกไปลูกไป
โดนัทนะคะ ได้มาไหว้ยายนะคะ ที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเนาะไม่ได้มาไหว้นานแล้วนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ
รักษาเทพธิดาอารักษ์โน้ตทั้งสี่ภาคค่ะสาธุอันนี้ก็ ขอให้ขายผ้าขายผ่อนดีๆนะจ๊ะ มีเงินล้านเงินแสนกับเขานะคะ ชื่อ สาธุอ่ะ เอาลูกเอาเจริญเจริญเข้าปีใหม่แล้วความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะคะ
นิยมชมชอบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ